สวัสดีนะครับ นาตกปลานะครับ วันนี้มาพบกับช่องพี่ยา ฟิชชิ่ง Thailand นะครับ วันนี้เรามาตกปลานี่ครับหมายคลองครับ นี่ครับ คลองยาวเลยนะครับ นี่ครับคลองครับ งั้นก็ติดตามชมดูนะครับ วันนี้ว่าจะได้กี่ตัวนะครับ เราเลาะไปเรื่อยๆนะครับคลองนี้เลยนะครับ วันนี้นะครับ โอเคครับ นี่ครับทุกคนเราพยายามหานะครับ ก่อหญ้านะครับ ปลามันชอบอาศัยอยู่แบบนั้นนะครับ ครับลองตีดูนะครับ เดี๋ยวนะครับ นี่ครับไม่พลาดนะครับ พยายามหา หญ้าที่มันเป็นกองๆนะครับ ตกเอานะครับ เพราะว่ามัน ส่วนมาก มันจะชอบอาศัยอยู่ ช่วงนั้นนะครับ นี่ครับไซส์ครับพอได้อยู่นะครับ ช่วงนี้ก็ไซส์ใหญ่ๆไม่ค่อยมีนะครับมีแก่มีแต่ไซส์ สองขีดนะครับสองขีดสามขีดนะครับส่วนมากนะครับ โอเคครับ อยู่นะครับ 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 แบบนี้นะครับไม่พลาดนะครับ นี่เลยนะครับ เต็มข้อเลยนะครับ นี่ครับ ใช้สวยนะครับ โอเคครับ